สวัสดี
สวัสดี
เราอยู่กันที่อุบลราชธานี
มาทำอะไรนะโดม
มาทำอะไร
เรามางานมันยกช่องไงอ้นอ้นทำไมต้อง
โดมยืนยืนแล้วแบบหน้าเต็มจอเลยอ่ะ
อ้นทำไมต้องแบบ
คนอื่นไม่มีที่อยู่แล้วโดม
อ้นมี
ลองสลับสลับที่ไหมสลับ
โอเอ๋ นะ
อ่า ทำอะไรกันบ้างวันนี้เราเพลงมาเอาเอาเพลงมาฝากใช่ไหม
ใช่ครับเพลงมาฝากครับพี่โดม
ได้วันนี้ เอาเพลงเอาเกมเอาของรางวัลมากมายนะฮะมาฝาก
มีเกมอะไรบ้างอ่ะ
อะไรนี่อะไรอะไร
สุปากตี้
เขามี
อะไรนะเป่ายิ่งฉุบอะไรนะ
ไง E E
ไม่
เอออี
อีเมโลดี้พี่
E เมโลดี้
เออเดี๋ยวดิ
เมโลดี้
มาแล้วมาแล้ว
อียาวๆไม่ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล มันแปลว่าอะไรฮัลโหลอ่ะ
ฮัลโหลแปลว่าสวัสดี
แปลว่าฮัลโหล
อ๋
ค่ะ
เอ้า
อืม
อน่ารักนะคนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรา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 
คนนู้นคนนู้นคนนู้น เอ๊ะ เออ
โอ้ยโดมหล่อสุด
โดมหล่อสุดโอ
นี่ไงนี่ไง
้
เย่มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วดีจ้า
ไม่เอาเหนียงสิไม่เอางานเหนียง
โอ้
โดมโดมแบบว่า
อ้าว
อ่ะยี่
ไอ
อ้าวเอ๊ะ
มี
นี่
อุ้ย
มีคุณพีนนะครับพีนเขาเข้ามา
ใครอ่ะใครอ่ะ
พีนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจโดมด้วยนะ
โอ้โห
เขามา
ครับ
เรียกคำว่าเย่
ดูน้องๆเขามาดูน้องๆเขามาดูน้องๆ
เขาเป็นอะไรนะเขาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ที่สนิทกัน
สนิทกันขนาดไหนครับโดม
ครับผม
สนิทกันขนาดไหน
เช็ดเหงื่อก็เหงื่อ เฮ้ยแตกจริง
เหงื่อเหงื่อไม่
แตกจริง
เหงื่อไหลเหงื่อไหล
แล้วเหงื่อเหงื่ออะไร
โอเค
สนิทเออ
เอาวันนี้เอาสักครั้งเพลงอะไรมาฝากกันบ้าง
อะไรนะ
เอาเพลงอะไรมาฝากกันบ้าง
ไม่บอกค่ะ
มันปิ่นปิ่นปิ่นเอาเพลงแล้วค่ะ
ของหนูจะเป็นเพลงไม่บอก
ไม่บอก ต้องรอดูหน้าเวที
ถูกต้องค่ะแพ้
โอเค
เมื่อกี้มีคนบอกว่ามีคนแบบอยากจะกลับบ้านแล้วมีคนมามาพิมพ์ในคอมเมนต์อ่ะ
ทำไม
บอกว่ารออยู่จะกลับบ้านแล้วต้องรีบกลับบ้าน
อย่าเพิ่งกลับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งกลับ
กลับนะ
กลับ
นะ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
อยู่กับพวกเราก่อนนะครับเราเพลงมา
นะ
ใช่ครับ
ฝากเยอะแยะมากมายเลย
ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเลยครับผม
ถูกต้อง น้องพีนไม่มานะครับ
พี่ออน
ทำไมต้องอ่านคอมเมนต์นั้นอ่ะ
ไม่ใช่
พรีนมาด้วยพี่พี่พรีนไม่มานะคะ
โอ้โห
ทำอะไรกูเนี่ย มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
ได้ค่ะ
อะไรนะครับพี่กบ
อ๋อ
อะไรนะครับ
นี่คือ ซี อี โอ ครับ
ไม่ใช่
ของแกรมมี่ครับ
กบ
นี่เขาทำหน้าที่ทุกอย่างครับ
ซี อี โอย่อมาจากอะไรครับ
เอ่อ
Cat
เดี๋ยวลูก
Eleven
เดี๋ยวลูกค้าผู้มีอุปการะ
อ่าเราจะไปถ่ายรูปกับลูกค้าก่อนนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวติดตามถ้าเกิดเผื่อจะแบบไปโผล่ไลฟ์ในเพจคนอื่นอีกนะครับแล้วก็อาจจะมีไลฟ์แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเราโชว์เสร็จแล้ว เราไปไลฟ์กันที่บนบนสนามบินดีกว่าดีไหมพี่โอน เดี๋ยวกูไปนอนบ้านมึงเลยคืนนี้กูให้มึงเล่นกูให้มึงเล่นทั้งคืนเลยวันเนี้ย
จะมี
ขอขอขออนุญาตปีนก่อน
พี่บิ๊กพี่บิ๊กทำอะไรอ่ะพี่บิ๊กทำอะไร พี่บิ๊กทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
พี่บิ๊กพี่บิ๊กครับ
บิ๊กง่วงบิ๊กง่วงอะไรไม่รู้ติดหน้า
พี่บิ๊กพี่บิ๊กง่วงครับ
พี่โบอ่ะ
พี่โบครับ
โม่มึนๆอยู่ครับตอนนี้
ทำไมโบมึนอ่ะ โบต้องขึ้นเพลงคีย์
อะไรนะรู้
รู้
ปิ่นอ่ะวันนี้ปิ่นทำทำทำผมทรงอะไรลูก
น้องปิ่นน่ารักอยู่ค่ะ
ทำผมทรงอะไร
ลงตะขาบข้าง
เราได้ทำเป็นทรงเอลซ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำมันทำไม่ได้พี่เขา
ทำไมทำไมถึงทำไม่ได้
เอ้า
ผมหนูน้อย
ผมน้อย
อ๋อโอเคนะครับแฟนคลับก็อย่าลืมซื้อยาปลูกผมให้น้องปิ่นด้วย
หนูปลูกอยู่แต่มันยังไม่ขึ้นมาก
เนี่ย รู้สึกมันกระทบกระทบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวจัมโบ้
ความจริง
รู้สึกมันกระทบกระทบยังไงก็ไม่รู้
จัมโบ้ข้างบนนั้นเว้นไว้จอดรถเหรอลูก
ความจริงน้องปิ่น
โอ้ยเอาไป
ให้
นี่
จอดคอ
สนามบินลงค่ะ
เอ็นดูน้อง
เขาเขาเขาซื้อยาใส่ยาปลูกผมเรียบร้อยแล้วแต่มันไป
เฮ้ยไม่ต่างไม่ต่าง
อืม
ขึ้นตรงจักรแล้ ก็เลย
คือหนูกินวิตามิน
เยี่ยมมาก
นะ
วิตามินมันเป็นแบบทุกเซลล์ทุกเซลล์ที่มีผมอะมันจะขึ้นเร็ว
มันมีผลข้างเคียงอ๋อที่เป็นขน ทุกอย่างที่เป็นขนขึ้นหมดเลย
อ๋อไปขึ้นตรงจักรแล้แล้ว บนหัวไม่ขึ้น
เอ็นดูอ่ะสงสารน้อง
พี่อ้นก็ขยี้
หมายความว่าอะไรอะไรที่เป็นขนขึ้นหมดเลย
งั้นเดี๋ยวใครที่แบบมีเคยมีแบบแก้ปัญหานี้ได้นะครับ
เฮ้ยนี่ขึ้นเยอะแล้วพี่โอนี่ขึ้นเยอะแล้ว
ให้ส่งเข้ามาหาน้องนะครับ
จริงๆมีปัญหาหลายคนครับ
รอแต่
เรื่องผมเลย
แต่แค่ไม่พูด
แต่แค่ไม่พูด
อย่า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 
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าผากอ้นนั้น
เอ อนะฮะ
เออ
อืม
อ้นมีความคิ้วต่ำอยู่นะครับ
เป็นคนคิ้วต่ำนะครับพอดีผมมีไอดอลเป็นพี่ผมเนี่ยครับเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน
ใครครับผม
อ่าเขากำลังมีคอนเสิร์ตครับ
อ๋อ
พี่บี้
โอ้โห
อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้พูดถึงพี่บี้แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้นะ
เออ
ค่ะ
ครับ Love สิบปีไม่มีหยุดนี
เออ่
พวกเราขึ้นด้วย
สิบปี
ใช่แล้ว
สามคน
พี่บี้ สามสิบหรืออะไร
ฮะ
สามสิบหรืออะไร
อ้นอ้น
ขยี้ ขยี้
อ้นอ้นเป็นอะไรปะเนี่ย
สิบปีนะครับอย่าไปลืมนะครับพี่บี้นะครับ
มี มีปัญหาอะไรปะเนี่ยฮะ
มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนอน
มีปัญหาอะไรปะเนี่ย
อืม
ฮะ ว่ามีปัญหาอะไรปะถามจริง
มีปัญหากับโดมไหมเนี่ย
อีกแล้วอืมอืม อ๋อ โอเคไร้สาระมากครับเอาเป็นว่านี่เป็นการไลฟ์เพื่อจะแบบ แนะนำน้องๆนะครับทักทายให้น้องๆได้ทักทาย
เพื่ออะไร
เป็นการรี relax ใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีสมมติว่าสักประมาณหลังโชว์เสร็จแล้วอะไปรอที่สนามบินอะไรเงี้ยเราอาจจะมีไลฟ์แบบร้องเพลงด้วยปะ
เออ
เออ ร้องเพลงกลางสนามบิน
รายการ
เป็นการแบบ
ให้
สักพักยามไล่
อะไรนะ
ให้พี่รปภเข้ามาไล่
ฮะ
เอออย่างนี้ดีกว่า
ก็เป็นการไอ้ fishing กันระหว่าง
Featuring
อ้าย
พี่โดมพี่โดมไลฟ์ในไหนอะคะ
อ้าวครับ
ในเพจโดมเดอะสตาร์แปดครับ
อะไรปีชปีชปีชงเนี่ย
ภาษาไทยปะคะ
ไม่ครับ
ปีชง
D O M E แล้วก็
ชงสักคน เลย
T H E
D O M E โดม
ไอ้อะไร P P R W E
แล้วก็ S T
ฮะพี่อะไร พี่
P R W E N
พรีโดพรีเพ
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็เขาแปลมาหนูก็แปลให้นะเอ๊ะแหละ
เหนื่อย จบแล้วไหมปิ่น
ไลฟ์อยู่ด้วย
พอยัง
ใช่อาปิ่นดูตัวเอง ปิ่นดูตัวเองเนาะ
มันคนที่ไลฟ์มาดูตัวเองแล้วก็หัวเราะอะครับน้องปิ่นนะ
อ๋อเหรอ
เขินตัวเองเขินตัวเอง
เอ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราติดตามไลฟ์อันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้ร้องเพลงด้วยกัน
ครับผม
เย่เย่เย่
เย้เย้
บ๊ายบาย
เตรียมไปขึ้นโชว์ก่อนนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
สบายดี สบายดี